คลิปนี้ก็เลยอยากจะมาเคลียร์ให้ท่านผู้ชมฟังว่าวิธีการรับประทานแป้งที่ถูกต้องข้อที่หนึ่งกินสมุนไพรที่มีฤทธิ์ลดน้ำตาลพร้อมกับมื้ออาหารที่เรามีแป้งอบเชยหรือว่าภาษาอังกฤษที่เขาเรียกว่า cinnamon นะครับที่เราใส่ลงไปในเครื่องพะโล้เนี่ยมีงานวิจัยในปี สองพันเก้า เชิงทดลองเลยนะครับ confirm ว่าการรับประทานอบเชยหนึ่งช้อนชาต่อวันสามารถลดน้ำตาลในเลือดได้อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติตามกราฟนี้นะครับเส้นบนเป็นระดับน้ำตาลของคนที่ไม่ได้กินอบเชยแล้วก็เส้นประเป็นระดับน้ำตาลของคนที่กินอบเชยพร้อมกับอาหารจะเห็นว่าสองกลุ่มที่รับประทานอาหารเท่ากันเนี่ยแต่อีกกลุ่มหนึ่งทานอบเชยร่วมด้วยระดับน้ำตาลไม่ขึ้นสูงเท่ากับกลุ่มที่ไม่ได้ทานถ้าเกิดใครรับประทานพะโล้ได้ก็ไม่น่าจะแพ้สมุนไพรชนิดนี้นะแต่ยังไงก็ให้เริ่มทานแต่น้อยก่อนนะครับเพราะว่าทุกๆสมุนไพรท่านผู้ชมมีสิทธิ์แพ้ได้และอบเชยก็ยังจะมีสารต้านอนุมูลอิสระด้วย